เงียบ
มาแล้ว
เจ็ดมอน
อืม
ถ่ายยังถ่ายยัง
ถ่ายตั้งนานแล้ว
สวัสดีครับนี่คือรายการ Just K O P Game ตอนนี้เราอยู่ในเกม Dead Space สาม กับพลอยแล้วก็ต่อนะครับ เนื่องจากผมเล่นไม่ได้ ผมก็อยู่ข้างนอกก็อีกอีกไป
มันเสือกค่ะ
โคตรเวยเลยเฮีย
เว้ยแบบเยี่ยๆโอ้โห
โอเคครับผมจะเงียบก่อนในณจุดจุดนี้
เออเว้ย ให้ดีดีดี ชอบชอบชอบ
อ่า
เอาเอา
โอ้ย
ชอบจังเพลงนี้เท่ดี สกาวาไรตี้ หมอลำเป็นบ้า
อืม อืมเอาอะไรดีอ่ะ โอ้
มัน อุ้ย
เออ
มีอะไรถามได้นะ มีอะไรถามได้ฮะ
ให้ตายสิ
โรเบอร์
เอ้ยไม่เอาอ่ะ เอาเอาข้างข้าง โอเคอย่างน้อยกูก็ได้ยามาแหละว่าแม่งรันทด
ไป เปิด
โอ้ยมันคนละประตูแล้วอู้
<laughs>
ผิดประตูแล้วโอ้ยมึงอ่ะ ปิดลิฟต์ดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย ต่ออย่าลืมเงยนะเว้ย อย่า
เฮ้ย
เงย
ลืมเงยหน้าด้วย
เงยอ่ะเงยอ่ะ เงยมึงทำอะไรน่ะ
นะ
ทำอะไร
ทำไม่ได้เงยอ่ะ
อ๋อ ไม่ได้เหรอ กดเล็งอ่ะ เล็งขึ้นอ่ะ ไม่ได้เหรอ
ไม่มันจะยืนจะยืน
อ๋อ
คลิปที่แล้วกูหลอนเองแม่ง
<laughs>
แม่ง
เปิดดิเปิดเปิดเร็วเร็วเปิด
เห็นไหมมึงทุบทีแม่งลิฟต์เสีย
ใจเย็นเย็น
อ้าว
อย่างนี้มันน่าฆ่าไหมเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ ไม่เอา
อ้าว
เฮ้ย
อุ้ย
ดูสวยขึ้นเยอะเลยอะ กดกดตัว F เนาะอ่ะ
อืมภาพหยาบนะ ไอ้พลอย
ฮะ
ฆ่าไอ้หนวดก่อน
ฆ่าดิมึงมีปืนอะ มันอยู่ฝั่งนู้นจะไปรีบฆ่ามันหาพี่อะ
เออเว้ย
เอา
อืมฮ่า
โอ้ยเหี้ย
โอ้ ไอ้นวด กาก
กูติดมึงอะ นี่
อือสโลโมแบบชันๆเฮ้ยยา อะไรวะ
กูระแวงหน้าระแวงหลังระแวงด้านข้างเลยแม่ง ปะปะไปไปนั่นต่อ
เจนมอน
เฮ้ย
โอ้โอ้ย
อุ้ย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 หลังหลัง
โดนแล้วโดนแล้ว
อย่ามามึงอย่ามา หาพี่อะโอ้โห
โอ้ย
น้องอ้าว
เอาลืม reload ปืนกำกู
แคปเทน
เอ้ย
เออ เหี้ยเป็นครั้งแรกที่โดนนะเนี่ย ปล่อยหลัง อือขาที่
โอ้ โห ไม่เลิกไม่เลิกไม่เลิกไม่หยุดกระทืบเฮ้ย
เหี้ยไม่โดนว่ะแม่ง
น้องครับน้องใจเย็นครับ
เฮ้ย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 
ใจเย็นนะครับ
โอ้โห
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวผมส่งทีมงานครับรับครับ
นอนนอน
เอ้ย reload ปืนตัว อาร์ โอ้เหี้ยเกือบลืม
นี่
ส่งทีมงานเข้าไปเรียบร้อยแล้วครับ
ยี่เชี่ยแม่งหลอนสัส
ครับผม
เฮ้ยตัวอะไรข้างๆป่าวะ
ไม่มีไม่มีเอาเลย
กูหลอนแล้วนะเนี่ย
จะอุ้ย
เออ
เฮ้ย อุ้ยอุ้ย
มามา
ไม่รู้อะไร
อุ้ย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 มึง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 ไป
นี่ก่อน
เลือดเลือด อย่ามา คืบหน่อยไม่ขอขอขอยา
อุ้ย
ไหวปะเนี่ย กระทืบกระทืบมันซ้ำนี่ขอยา
คืบยัง แรงจุงเบย
มียาปะวะ ไม่มียา
เกมนี้ฮะแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะฮะเวลาเรากระทืบศพนะฮะ
<laughs> ไปโคตรเร็วเลย
มียาเด้งมา คนพวกนี้มันเก็บยาไว้ในตัวยังไง
กูไม่รอมึงแล้วรอแล้วแม่งเสียเวลา เดี๋ยวมาแกล้งกูอีก อ่ะลงมาแล้ว
อ่า มันลงแบบเร็วๆไม่ได้วะมึงโดดลงเลยกลัวอะไรมาก
ลงสิ
นั่น นั่นไง
ลง ลง เออลงมาลงมาลงมาไม่แกล้งละ
เด้อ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 
ยังยังยังไม่หลุด <laughs> ยังยังไม่หยุดเล่นอีก เดี๋ยวขอขอดูดิอืมป่ะ
อะไรมันวะ
มึงก็เบียดกูอ่ะโอ้
โหมัน ค็อกเทล ไปงูเห่า อึ๊บ ไอ้ไปเร็วไปเร็ว ไอ้ไอ้
ไอ้ยกด stasis เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดกด stasis อะไรวะ ไอ้ยกด stasis อะไรวะ
ตัวซีตัวซีตัวซี
ตัวซีอู้ลืม โทษโทษโทษ
แม่ง
อุ้ย
ไอ้สอง
ลืมลืมขอโทษขอโทษ โทษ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 กูลืมเองอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
อืม โทษโทษโทษ กูลืมเอง
ไม่ตายไม่ตายเราจุง
ปะปะปะ
เฮ้ยพลอยลงไงวะ <laughs> กูไม่ลงละแม่งเอ้ย
ก็ ก็
<laughs> เหี้ย
เอา มึงอ่ะ มึงอ่ะ <laughs> มึงอ่ะถอยดิ ถอยไอ้ห่าเฮ้ย
เจ็ด ฝนตก อะไร
อะไรวะ
หุ้ย
โอ้โห ข้างแล้วข้าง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 
อุ้ยแม่งหลอนว่ะ
หลอนคือกันนั่นแหละ กูไม่หลอนกว่ามึงอ่ะ
โอ้ข้างนอกแล้วมันดีจริงๆเลยอะ
อืม
อะไรวะ เฮ้ยพลอยเร็ว มาเล่นเกมพลอย
เกมอะไร
ไม่รู้อ่ะ
มันให้ทำอันนี้เหรอ
อะไรเนี่ย
กด E ดิ
อี
ไม่ได้เล่นนานแม่ง
อ้าวกูมา อะไร เจ็ด
ได้แล้ว
กากจุกอะไร
เฮ้ยไปดูของตรงนู้นดีกว่า
ไหน
นี่
อู้ อ้าวอ้าวไง
ไม่มีเหรอ
โอ้ชิปการ์ดการ์ดยายา
ไหนไหนการ์ดไหน
ไม่มีโอ้โถ
อ้าว ปะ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 เสียเวลาละ
ต้องเสียใจ แล้ว
เล่นอะไรนะฮะ
<laughs> เปิดดิเปิด เออ
ไอ้ข้างเว้ย ขอยาหน่อยดิ เออเหรออันเดียว
พอยา
เออไม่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 ค่อยไปสู้กับผีแล้วค่อยเอายามาจากมัน
ครับผมครับผม
ไปไปนี่นี่
ครับ มองซ้ายมองขวา
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยอุ้ย ไอ้แม่งเอ้ย
เอาสะดุดศพอีกควายอีกมึง
โอ้ my god โอ้ยโอ้
Ellie, Carver, reach the Admiral's quarters. Isaac's...
อืมหน้าเน่า
Hey, Isaac!
Isaac? Carver, what's going on?
Isaac! Hey! Hey!
ตบ
What is it? What's going on?
Nothing, nothing. Everything's fine. Everything's fine. Ellie, the Admiral was obsessed with making a key.
A key to what?
Hey! A key to what?
Some sort of alien device. A machine. I think that she believed that it controlled the markers.
Oh my God.
She wanted to turn it off. She wrote that over and over again like a mantra.
Or instructions. This is exactly what we've been looking for. This isn't just some random planet, Isaac. They found the source, the marker homeworld.
You have got to be shitting me.
Marker homeworld.
All right, let's regroup in the control room. We can plan our next move from there.
Clark, shake it off. Let's go. Clark!
เย่ ครับผม เฮ้ยพลอย
ว่า
ก่อนจะมานะมึง
แหม ของเงียบนั่งทำสมาธิหน่อยได้ไง
Somebody tell me, for the love of God, what the hell we're looking for?
We are looking for hope.
แอมแอม
Track down a scrapped transport shuttle.
เปิดยังอ้าวเปิด
If we can get it space-worthy again, we can use it to reach the planet's surface.
No chance. We find the shuttle, then we're getting the hell out of here.
เจ๊
Damn it, Robert.
เจ๊
If we don't stop the markers, there won't be anything to go back to.
Either way, it looks like the shuttle's our only shot. Where is it?
The biggest ship of the fleet, Terra Nova. It's a long
ครับผมครับครับเข้าใจครับ
They must have had some way to travel between ships.
เข้าใจ เข้าใจ
We'll find it.
น่า
เนี่ย
แปลหน่อยแปลหน่อยไม่รู้เรื่อง
เสียงแบบนี้แม่งหลอนว่ะ เออกูดูทางนี้ให้
เอ้ย
มีของไหม
เอาเฮ้ย
ฮะ
มีมี
อะไรอ่ะ
กดยา
จริงเหรอ ขวดยาหาพี่เหรอ
เออ คืออะไรวะ
อะไรก็ไม่รู้
โอ้แม่ง
เฮ้ย
<laughs> อุ้ย
มาทางนี้ เร็วๆ
เป็นจิ้งจกอ่ะ
เฮ้ยไอ้ไอ้หานี่
เป็นจิ้งจกอะครับ
อะไรอ่ะ ใคร
โอ้
ใครเป็นคนเปิดอ่ะ
มีของเล่นเลยอ่ะโถเอ้ย
ไปก่อนอุ้ยอุ้ยเชี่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 ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยอู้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 ไอ้เชี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ๊บ อุ๊บ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
อุ้ยอุ้ย
ใจเย็นพลอยพลอยใจเย็นพลอยพลอย
ไอ้หาลากอุ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ร้อน อุ้ย เอา เฮ้ยเลือดแดงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เชี่ยตกใจ ไอ้เชี่ย
ตกใจอะไรขนาดนั้น
อู้อุ้ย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  ระวังระวังระวังเอาเอา
ต่อเงียบเลย
งืบเลยกู
ต่อเงียบเลย
โอ้ เลือด
ต่อต่อตกใจพูดไม่ออก
เลือดลดเป็นยอดดี
พูดไม่ค่อยออก
พูดไม่ออกบอกถูก
ไม่ใครช็อตอ่ะช่วยช่วยไปปรับหน่อย
อืม
ไม่ต่อตี้
ไปต่อ
ไข่เรืองแสง
ไป
ฮะ
ไปปรับไม้
ไม่ต่อตี้ไข่เรืองแสง มันช็อตนะครับ
ไปปรับไม้ก่อนไป
ครับครับ ครับเจครับครับเจ
อุ้ยมีสองห้องอ่ะ ไปห้องนี้ละ
ไม่แน่ณจุดจุดนี้ พลอยอาจจะพบมวลสารหรือพลังงาน
มึงหยุด
อยู่
โอ้
พูดเลย
ก็เป็นได้
ได้
มึง stop your mouth เลย
เฮ้เฮ้เฮ้
พูดเลยเฮีย
ไหมอะ
เฮ้เฮ้เฮ้
ฮะ
ว่า
เฮ้เฮ้เฮ้
อะไร
เฮ้ว่า
ไม่มีอะไรเลยบางห้องเนี้ยปาไปเถอะ
เฮ้เฮ้
อ้าวเฮ้ย
ต่อครับเต้นแรปโชว์หน่อยเต้นแรป
อ่าอยากดูใช่ป่ะ
ไม่เห็น
<laughs>
Finding a way
น่ะเราไม่อยู่ในเกมอ่ะ
Santos, tell him what we found.
ลองดิ
โอ้โห
We found
เหยียบเหยียบสอง
Skip.
ทำต่อทำต่อ
ขาพิวอะ
Very far or very fast,
เล่นเคียอะไรก็ไม่รู้อะ
ขาพิว
เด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 
Let's get the shuttle so we can head home.
หมุนหมุนหมุน
ขาพิวขาพิว
Robert.
พอพอเหอะพอเหอะพอเหอะ
รู้อ่ะแม่ง
Hey, we'll get the shuttle first and decide what to do.
เมยมือเฮ้ยคนนี้ใครอ่ะ
Heading out to take a look at this
แอลลี่ไง
skip.
แฟนไอแซคไงทิ้งไอแซคไปละ
ขอเย็บจุดหน่อย
ไอ ไอห่านี่
ต่อเกย์ว่ะโถ
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ไอผู้หญิงแสดงเนี่ย
ว่า
เฮ้เฮ้
เอว่า เอว่า
มันไม่สนใจมึงมันสนใจไอไอแซคอย่างเดียว
แม่งเอ้ย
เสื้อแดงไหนวะ
เอ้าเอาพี่เก่ง
เสื้อแดงไหนวะ เสื้อแดงไหนวะ
เสื้อแดงเพื่อในเกมพี่ในเกม
อะไรนึกว่าในรูปนี่
อันอันนี้อันนี้ถ่ายแล้วอันนี้ถ่ายถ่ายอยู่พี่ถ่ายอยู่ใจเย็น
แหม อันนี้อันนี้ก็หื่นดีจังแหม ข้างบนไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
มีการ์ดอยู่พลอยเก็บไม้หน่อย
บวกครับ
การ์ดอยู่ไหน
บวก
ต้องอยู่แถวนั้นแหละแม่งบ้านฝนตก
เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย
นะนานไง ปืนกูใหญ่ไหมล่ะ ว่าไงเพื่อน
บวกหน้าสั่น บวกหน้าสั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวขึ้นไป เอาละครับตอนนี้
โอ้ยเนาะ
เอาละครับตอนนี้
สำรวจไปทั่ว เฮ้ยได้การ์ด
สำรวจอย่าง
เอ้ยได้แล้วเว้ยเนี่ยบอกแล้วเนี่ย
อ่าหาได้การ์ดในกล่องเว้ย
เออต้องลงยังเละยังเร็วเลย
แอบกลัวหาแกล้งเลยกะ
ฮะ
กลัวมันแกล้งแม่นก็
นบ
ไม่พูดภาษาเหนือก็ได้
<laughs>
เชอะ
เชื่อ
อ่ะเปลี่ยนชุดมันจะมีให้เปลี่ยนเปล่าวะ
ไม่
ป่านี่นะ
มี มีเว้ย
อ๋อมีอ่ะ
ให้ตายสิอะไรเนี่ย แม่งก็ชุดเดิม เราลืมเราพลาดอะไรไปหรือเปล่า
เฮ้ยเดินผิดตัว
ไม่ไม่ ไม่รู้
อ่ะไม่แน่นะ
ใจเกิดนี่ ใจเกิดนี่
โอ้ฟัง เอออย่าพึ่งเลย มึงได้ชุดใหม่ยังเนี่ย ไม่ง อืมเอาเหอะไม่ไม่ปงไม่เปลี่ยนมาแล้วมัน มันไม่มีอะไรให้เปลี่ยน เอ้าอยู่ไหนเนี่ย อยู่ด้านนอกทำอะไร
ครับผม
โอ้กว่าจะตอบ
เอาเมื่อกี้ไปข้างนอกมา
อ๋อ
ไปไหนไปข้างนอก
อ่ะ
ไปไหนไปข้างนอก
เรื่องกู
แหม
<laughs> อ๋อ
ถามถามเป็นอย่างกับเป็นเรื่องของตัวเอง
โถเอ้ยสาถามดี
เป็นห่วงต่อละสิ
ใช่
ๆกาม
อ่าเอาเลิกไอ้ไอ้พลอย
<laughs> ไม่ได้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวตบด้วยหนวดเลย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
พูดพูดไม่ถูกอย่าอย่าป่านอย่า
อะไร จะพูดอ่ะใครจะทำไมฮะ
เร็วดิแม่งแย่งซีนเอ้ามึงมีชุดปะวะมึงได้ชุดใหม่ไหม
เดี๋ยวดูชุดนี้ชุดนี้
อืมหน้ากากแม่งอุบาทมึงไปเปลี่ยนเลยไป
ยีหน้ากากแสดงว่าไม่เทพ
<laughs> ตอนนี้
เฮียนี่ก็สอดแทรกเข้ามาเยอะเหลือเกิน
ก็มันสนุกอ่ะ
โอ้โอ้หลังแทบหัก
ทำไมเขาไม่มีชุดใหม่เลยวะ
เอาเบาบ่ เอาชุดกาก
เจ็ด
หันหน้ามาดิ หันหันหน้ามา
อย่าพึ่งดิ
หัน บอกให้หันเอ้ย
หัน
หัน
อย่าพึ่งดิวะ
มึงอยากโดนหน้าสะบัดอ่ะ หัน เร็ว
<laughs>
อารมณ์ขึ้นแม่งหมั่นไส้ไม่มีชุดให้เปลี่ยนมันไปเก็บอะไรมา
ไม่
มีให้เองเลยเหรอ
เออ
เดี๋ยวลองลองดูอีกรอบก็แล้วกัน มึงถอยไป
ดูดู ดู
ไม่ดูแล้ว
หันมาดูหันมาดู
หมดอารมณ์แล้ว <laughs> ลองเปลี่ยนดูดิ อะ ลองเปลี่ยนดู เชื่อป่ะไม่เป็นหน้ากากเดิมอะ
หน้ากากแสดงว่าไม่เทพอีกแล้ว
เออ หน้าเดิมๆอะ ชุดเดิมๆหน้าเดิมๆเออหน้าเดิมๆว่ะ เซ็ง
เพราะหน้ากากไง
เดี๋ยวมึงจะโดนตบไปป่าเลย
Are you contacting me on a private channel?
<laughs> ก็ หน้ากากไม่เห็นพูดถึง ถึงหน้ากาก
Because I need to know if you're on my side.
กันอยู่
We're taking sides now?
เอ้ยยิงไม่ถึง
I know,
เจ็ด
but she's mine now, and I love her
ปล่อยไปไหน
เกตมอน
too much to let her do this.
ดูของอยู่
เกตมอน
If she's right and this is the marker homeworld, maybe there's a chance of stopping this.
ไม่มี อ้าว
ถ้ามันมีแล้วจะ
อ๋อไปทางนี้นี่หว่า
Both know how this is going to end.
ทำไมอ่ะ
อ้าว
If they found a way to stop the markers two hundred years ago, don't you think we'd all be safe by now?
อ๋อทาง นี้นี่หว่า
It doesn't add up.
ต่อเปิดประตูไม่เป็น
Well, I get it.
ครับผม
I get it. You think you and her.
<laughs> นี่ คือเรื่องจริงนะ
Yeah, well, forget it.
<laughs>
<laughs>
ไอ้แฮน
อนาถใจยิ่งนักแกเพื่อนฉันเปิดประตูเป็น
มึง มึงทำอะไรถังอ่ะ
ดูดดื่ม
กระเดา
แล้วโลมวะเนี่ย
กระเดาถัง
ไปไหนอ่ะ
Do you guys hear this? My rig's picking up some kind of looping message.
We got children.
It sounds encrypted. It's coming from the research vessel C M S Greeley. This could be really important.
If I get a chance, I'll check into it, Santos.
ไปไหนวะพลอย
Isaac out.
ไปหนอก
ไปไหนไปนอก
น่ะ
ถ้าเราถ้าเราไปหาของเราค่อยไปหารอบนอกกันดีกว่า เดี๋ยวมันจะยาว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้รุนแรงยิ่งนัก
อืมอ๋อเออ
เอ้ยขึ้นขึ้นยังไงขึ้นยังไง
ขึ้นหรือลง
<laughs> เอ้ยขึ้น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 อ้าวขึ้นอย่างนี้เดี๋ยวขอลงก่อนเอาไอ้สองกูอะไรหนึ่งเนี่ยนะอื้ออ่าเข้าไปเออเข้าแบบเท่
อ่า เอายัง
ๆเข้ามาแล้วครับผม
โอเคอ่ะ
ไปหมูฮาว
โอ้
ไปไหนเนี่ย
สักที่นั่นแหละ
อ๋อโอเคอุ้ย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 อืม
อันนี้มันเป็นยานของภาคภาคแรกเปล่าว่าคนละยานมันน่าจะคนละยานมั้ง
มันเป็นตึงมันเออมันยานมันไม่ตึง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
<laughs> ไปออกออกจะออกแล้วอ่ะ
<laughs> อย่าอย่าใจร้อนดิเออ
ออกออกเร็ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวเถอะ
ๆเอ้ยแล้วออกยังไงวะ
เดี๋ยวจะไม่ให้ออก เอ้า โอ้ กด กด F
อ๋อ
I'm inside the Terra Nova.
แม่ง เลย
โอ้
Which way to the shuttle?
Santos, you found the impound records. What do they say?
ยัง
Only that the shuttle was decommissioned.
ชัตเตอร์ที่เท่าไหร่แล้วอะ ลืมไปแล้วอะ
They were going to pass it out.
Great. So basically nobody knows?
ต่อ เปิดประตูไม่เป็นอ๋อเปิดเป็นไว้ รอบนี้
There must be more detailed shipping records somewhere.
เฮ้ยนี่ได้เว้ยแต่ เปิด
I'll take a look around the ship.
เปิดไอ้นั่นไม่ได้
อืมไม่มีปัญญา
มันเปิดไม่ได้
ก็มันเปิดไม่ได้
เฮ้ย ตัวประกอบปืนขอดูก่อน มียาเหลืออันเดียว โอ้กูลืมเอายามาแม่งซวยว่ะ
<laughs>
ขออภัยที่ขี้ลืมโอ้ยยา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 
ไอ้เหี้ยคนเออเอออ่า
โอ้ยไม่ไม่ไม่ช็อตอะไปจัดการก่อนไปเอ้ยชัตเตอร์ห้าแล้วเอ้ยไม่ช็อตเว้ยไปจัดการหน่อยไอต่ออย่าให้โมโหนะโอเคเยี่ยมเอา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
จะจะเปลี่ยนอีกอะ
พลอยพลอย
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ไม่มึงโคตรเบาเลย
เออโคตรเบาอ่ะ ฉันไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ครับผม
chapter ห้าแล้วก็ขอเหลือ
เฮ้ยดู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 
กูจะปิดรายการก็ไม่ให้กูปิดนะ
หน้ายังรออ่ะ
<laughs>
ป่านปิดแทนดิ
ครับสำหรับวันนี้เราก็ขอจบการแคสเกมเพียงเท่านี้สวัสดีครับ